วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น Minecraft สร้างขึ้นมาสำหรับทุกคนฉันหวังว่าจะไม่มีใครรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งนี้นอกจากนี้กลิ่นของคุณหอมดี
นี่เป็นวันที่สดใส ว้าวว้าวดอกไม้ดอกไม้
หวัดดีสาวๆ คิดว่าทำอะไรอยู่ เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้ เธอไม่ได้ยินข่าวหรอ ตอนนี้ Minecraft สำหรับผู้ชายเท่านั้น ผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้เล่น Minecraft จะเข้มแข็ง เราต้องการพื้นที่เพื่อคิด ชายเราฉลาดเหลือเชื่อ
โอ้พระเจ้า มันคือช้าง
มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องออกไป น็อตเขาได้ประกาศจริงๆ
อะไรนะน็อตไม่มีทางทำอย่างนั้น
คุณต้องจัดการใช่ไหมน็อตคุณต้องทำให้ Minecraft มีแต่ผู้ชาย และผมจะให้มือกับคุณ2 อัน ไม่ต้องรีบก็ได้นะน็อตทุกคนรออยู่ แน่นอนเราต้องทำดังนั้นมันได้เวลาแล้วพูดตรงๆฉันไม่อยากให้มันมาถึงที่นี่ โอ้พระเจ้ามันมองคุณอยู่ข้างหลังน่ะ ม้ายักษ์มันมีหัวนมจำนวนมาก
ว้าวไหนอ่ะ ฉันไม่เห็นจะมีอะไรนี่
โอเคดีสวัสดีแมนคราฟ จะเกิดอะไรขึ้นถ้า Minecraft สร้างขึ้นสำหรับผู้ชายเท่านั้น ยาวไปยาวไป
เธอมีก้นที่น่ารัก
ฉันก็ว่างั้นเต้นแรงๆให้ป๋าดูหน่อย
คุณร้อนแรงมากโอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าตอนนี้ Minecraft มีเพียงแค่ผู้ชายนี่มันสมบูรณ์แบบฉันคือจัสตินบีเบอร์เกมผู้ชายสำหรับผู้ชายวู้ฮู้
สาวๆไม่ได้รับอนุญาต
สวัสดีหนุ่มๆฉันมีข่าวร้ายตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อาหารใน Minecraft มันก็เปลี่ยนเช่นกัน ทุกอย่างเป็นที่น่าขยะแขยงมันกินไม่ได้ ลองดูนี่สิ พวกนายทำไม่ได้แม้แต่ขนมปัง มันทำให้ฉันไม่มีทางเลือก อาหารจะถูกลบออกไปจาก Minecraft ตอนนี้ทุกคนกำลังจะอดตาย ได้โปรดฉันจะเรียนรู้
ตอนนี้ฉันรู้สึกเศร้าจริงๆ
ผมจะฆ่าคุณทุกคน ความสามารถในการทำอาหารของพวกคุณ คือซากปรักหักพังของ Minecraft
555 ฉันกินหญ้าน่ะพวกขี้แพ้
วันที่สุดแสนจะธรรมดาใน Minecraft
สวัสดีจ้าบิลลี่ ไปเล่นมินิเกมกับฉันไหม สนุกนะ
แน่ใจนะสตีเฟนนี่ ไปกันเถอะ วันธรรมดาใน Minecraft เชิญทุกคนมาที่หำ ฉันกำลังมีความรัก ว่าไงบิลลี่ ไปฆ่าคนกันเถอะ มันจะสนุกนะ แน่ใจเหรอสเตฟานโน เล่นได้เก่งนี่บิลลี่ ฉันไม่ได้ชื่อบิลลี่ ที่นี่แหละคือบ้านของเรา โอ้พระเจ้า ฉันกำลังบิน ไม่ต้องขุดแร่ โอ้โอ้ของฉัน ทุกคนวิ
มันคืออะไรน่ะ
่ง
ขอบคุณเจด
พวกเรามีโถส้วม
ดื่มกันเถอะไปฆ่ามันสิ ฉันแอบมีหัวนมพิเศษ2 อัน พวกเราคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ฉันรักโถส้วม
เมื่อกี้มันอะไรน่ะ
ฟังดูเหมือนไก่ VR โซนะ
มันดังมาก
ไม้ตดเหรอสงสัยเลยฉันคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
อย่าน่ารัก
คือว่า นักเล่นเกมผู้หญิงน่ะ
ของฉัน
ของฉันต่างหากฉันเจอก่อน
ฉัน
ฉันขอไม่มีทางหรอกของฉันของฉันของฉัน
ของฉัน ของฉัน
ฉันเจอฉันต่างหาก ขอขอบคุณ คอมเมนต์จากนางสาวนนทชาภูมิพันธ์ ปนดเทียนวีวัฒกุล ยานิสา มั่นสวาทะไพรบูลย์และเลชาแนล อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าคุณชอบตอนไหนที่สุด
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ